ผมจะมาสอนการใช้งาน อีมูเลเตอร์ ของค่าย Capcom NeoGeo นะครับ ก็คือเป็นโหมดของเกมตู้ Arcade นั่นแหละครับ แต่เป็นของตระกูล Capcom แล้วก็ของเครื่อง NeoGeo นะครับ อันนั้นนะครับ เราเลือกคือโหมดนี้นะครับ กด A เข้าไปเลยนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะคือเป็นเขาน่าจะเรียกเป็นบอร์ดเครื่องของเกมตู้นะ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้เท่าไหร่นะครับ เป็นเป็น ซี พี เอส หนึ่ง นะครับ อาจจะเป็นบอร์ดรุ่นแรกของเครื่อง Cap ของ Capcom นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นตระกูล ของค่าย Capcom นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเห็นไหมครับ มันจะมีเขียน L กับ R นะครับ ผมกด R R ตรงนี้นะ เห็นไหม แบบหนึ่งนะ ผมกด R ตรงนี้ชี้นี่นะครับ มันก็จะเปลี่ยนหน้า นะครับ เป็น ซี ดี พี อ่า ซี พี เอส สอง เห็นไหมครับ อันนี้อาจจะเป็นบอร์ดรุ่นที่สองนะ ผมกด R อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะบอกว่า NeoGeo เห็นไหมครับ อ่า อันนี้ก็ของตระกูลของเครื่อง NeoGeo นะครับ ถ้ากด R อีกทีหนึ่งก็เป็นของเครื่องรุ่นอื่นไปนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนหน้านะ ตัวอย่างผมจะเล่นของ Capcom เป็นเวอร์ชันบอร์ดสองก็ อ่า ซี พี เอส หนึ่ง ใช่ไหม ผมก็กดหนึ่งครั้ง กดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เปลี่ยนไป แล้วผมก็เลือกว่าจะจะเล่นของเกมอะไร เช่น เกมอะไรดังๆอ่ะ Street Fighter Alpha สาม อย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็กด A เล่นเข้าไปเลย ของตระกูล Capcom จะโหลดเร็วกว่าของเครื่อง NeoGeo นะครับ ตัวเกมมันเป็นของเครื่องเกมตู้ Arcade นะครับ ก็ กดตัว back นะครับ ตรงนี้นะ นี่นะครับ เพื่อเติมเงิน นะครับได้ยินเสียงไหมครับ เป็นการหยอดเหรียญนั่นแหละครับพอดีมันล้นจอผมลงไปนะ เพราะถ้าเราไม่เติมเงิน ก็เข้าเล่นไม่ได้นะครับ มันเป็น เหมือนการหยอดเงินนะครับ ถ้าหมดก็กดแบ็กเติมเข้าไปอีก อ่า เวลาจะเลือกเมนูเพื่อเปลี่ยนเกมนะครับ กด อนาล็อกนะครับ ตัวนี้ลงไปนะครับ กดลงนะครับ ไม่ใช่ดันลง กดลงมันจะมีเสียงดังกิ๊กทีหนึ่งนะครับ อ่า ตัวนี้มันจะมี อ่า การดู move นะครับ ก็คือ อ่า การดูปุ่ม น่าจะเป็นปุ่มท่าของแต่ละตัวมั้งครับ อ่า มันจะมีบอกว่าท่าแต่ละตัวกดยังไง เห็นไหมครับ จะมีบอกว่ากดท่ายังไง อันนี้บางเกมเขาจะมีบอกนะครับ Video Option ก็เป็นการปรับระบบภาพนะครับ ซอฟต์แวร์ ให้ภาพมันละเอียดขึ้น เนียนขึ้น หรือเป็น scanline อะไรประมาณนี้นะครับ ลองมาไล่ปรับดู หลักๆก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับ อ่ากรณีจะเปลี่ยนเกม เราก็เลือกที่ อ่า เดี๋ยวผมดูแป๊บนึง น่าจะเป็นอันนี้มั้ง Exit to menu ก็คือออกแล้วกลับไปที่เมนู อ่า เห็นไหมครับ ก็จะกลับมานะครับ โอเคนะ งั้นเดี๋ยวผมลองเล่นของเครื่อง NeoGeo นะครับ ก็กด อาร์ หนึ่ง กด R อีกเพื่อเป็น NeoGeo อันนี้นะ แล้วผมก็เลือก เวลาเราเลื่อนทีละตัวทีละ อ่า ทีละเกมก็ดันลง ขึ้นลง แต่เวลาเราต้องการเลื่อนเร็วนะครับ ให้เลื่อนที่อนาล็อก มันจะปื๊ดไปเลย เห็นไหมครับ มันจะเร็วขึ้นนะครับ อ่า เอาเกม อันนี้แล้วกันนะครับ อ่าทำนองเดียวกันนะครับ คือต้องหยอดเหรียญ ก็ต้องกดปุ่มแบ็คเพื่อเติมเงินนะ ไม่งั้นจะเข้าเล่นไม่ได้นะครับ อ่ะ ผมกดแล้วครับ ที่กระพริบนี่คือผมกดเติมเงินนะ มันก็เลยกระพริบ เหมือนเราหยอดเหรียญนะครับ มีการกระพริบให้รู้รับรู้เท่านั้นเอง
早くしてよ。ニオチーム対タコチーム。
โอ้ย อะไรของแกเนี่ย เดี๋ยว ผมยังหาปุ่มไม่เจอ เดี๋ยวเป็น เดี๋ยวเถอะ โอ้ย อ่า อ่ะ เอา อ่า โอเคประประมาณนี้นะครับอ๋อโอเค อ่าผมจะออกนะครับ กดอนาล็อกลงนะ อ่า แล้วก็ออกไปหน้าเมนูก็เลือกอันล่างสุดนะครับ ในอันนี้นะครับ Exit Game to เอส ทู Menu นะครับ แล้วก็ ถ้าเราต้องการกลับไปหน้าเมนูแรกนะครับก็คือหน้า dashboard แรกเลย เพื่อไปเล่น emu ตัวอื่น หรือไปเล่นเกม Xbox นะครับ ก็กดปุ่ม X นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือก ก็คือ อันนี้ อันนี้คือ shutdown ก็คือปิดเครื่องเลย เราไม่เล่นต่อละ ไม่เปลี่ยนเกมละ ไม่เปลี่ยน emulator ไม่เปลี่ยนเครื่องเล่นอื่นละ เราปิดเกมเลย แต่ถ้าเป็นอันนี้ครับ B เอ่อ F A B X X X อันนี้นะครับ S แบบนี้ออก คือออกจากตัว emu ตัวนี้เพื่อ ไปเข้าหน้า dashboard แรก ก็คือหน้าเมนูแรกเพื่อไปเลือกเล่น emu ตัวอื่นแทน หรือเล่นเกมของ Xbox แทนนะครับ ก็คือออกจากโปรแกรมนี้เท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเราไม่เล่นเลิกเล่นแล้วก็คือ shutdown เลยครับ ตัวนี้เลยนะครับโอเคนะครับ